ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม
กายกรรม
กายกัมมัง
กายกรรมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
ตุยหัง
โดยหัง
มยากะตัง
มายากตา
สัพพะลาภัง
สัพพะลาปัง
วินาสันตุ
วินาศสันตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สลังพังพลาด
สลามทั้งชาติ
กับนายสุเทพหอมทรง
นายสุเทพหงทรง
ทางทางกายก็ดี
กายก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ทางใจก็ดี
ทางใจก็ดี
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
บาปใน ดับดับ บาปในปีนี้ เดือนนี้ วันนี้ ยามนี้ ขอจงเป็นอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
นำมานำเสียซึ่งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ ที่ล่วงเกิน
สาธุ
อ่ะมี